ครับวันนี้ก็มาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพนะครับ ก็หลังจากที่เราทำน้ำยำสำเร็จรูปเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆวิธีการยำบ้างนะครับ ก็อันนี้คือน้ำยำสำเร็จรูปที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตการยำโชว์สักหนึ่งจานนะครับ ก็เป็นยำปูม้าครับง่ายๆนะครับ ก็เราไปเริ่มยำกันเลยครับ นี่ปูม้านะครับ เราก็แกะหนังยางออกให้หมด แล้วเราก็ตัดเหมือนเดิมครับ ตัดข้างๆออก แล้วก็ ตัดลงกระมังของเราเลยครับ แล้วก็เอา ท็อปปิ้งออก ที่เราก็งัด กระดองนะฮะ เอาฟองน้ำออกครับ ถ้าปูสดนะครับ พอเราแกะอย่างเงี้ย มันก็จะใช้ได้เลย มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ แต่ว่าถ้าปูไม่สดนะครับ บางทีพอแกะออกมาเนี่ย จะมี โคลนมีอะไรกลิ่นเหม็นนะครับ อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ต่อให้เราจะทำความสะอาดดีแค่ไหนก็ใช้ไม่ได้นะครับ เวลาเลือกต้องเลือกดีๆนะครับ แล้วก็ ตัดไปให้ได้4ส่วนครับ หรือจะ2ส่วนก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่กุ้งสด นะครับ3ตัวนะครับ วิธีการยำนะครับ เราจะตักนะครับ ประมาณ 2-3 กระบวยนะครับ หรือว่า ใส่กี่กระบวยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ ต้องดูปริมาณของวัตถุดิบด้วยนะครับ อันนี้ผมใส่3กระบวยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกกระบวยนึงแล้วกัน มันจะได้ดูพอดีนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงครับนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะใส่ข้าวโพดบ้างนะฮะ แล้วก็ ใส่ผักชีต้นหอม นิดนึงนะครับ อันนี้เราไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วนะครับ พอน้ำยำสำเร็จรูปเนี่ย มันจะ อร่อยลงตัวอยู่แล้ว นะเสร็จแล้วเราก็ยำครับ นี่นะครับ พอยำเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ทีนี้ เราก็จะนำเสิร์ฟใส่จานนะครับ ถ้าใครจะโรยถั่วก็ได้ โรยปลากรอบเหมือนสูตรพริกแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเติมมะนาวนะครับ หรือว่าเติมน้ำปลาเพิ่มก็ได้ ถ้ามันขาดรสชาติเค็มหรือขาดรสชาติเปรี้ยวอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้ามันเผ็ดเนี่ยนะครับ ก็สามารถเติมพริกบดเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับสำหรับยำน้ำยำสูตรสำเร็จรูป ก็ลองมาทำตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ